สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็มาเจอในเรื่องโซ่อาหารนะคะ โซ่อาหารคืออะไร รู้ไหมคะ โซ่อาหารนะคะ ก็คือการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจากพืชไปสู่สัตว์กินพืชก่อนนะคะ แล้วก็จากสัตว์กินพืชเนี่ยไปสู่สัตว์กินเนื้อเป็นทอดๆนะคะ หรือง่ายๆก็คือการกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะ โดยโซ่อาหารนะคะก็จะประกอบด้วยผู้ผลิต ผู้บริโภคแล้วก็ผู้ย่อยสลายนั่นเองค่ะ มาดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพแสดงของโซ่อาหาร ก็คือการกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะ เหมือนภาพแรก ภาพนี้ก็จะเป็นหญ้านะคะ ลูกศรจะหันไปทางตั๊กแตน แสดงว่าตั๊กแตนเนี่ยกินหญ้านะคะ ตั๊กแตนเนี่ยจะเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งต่อไป กบกินตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง แล้วก็ต่อไปเหยี่ยวกินกบเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะคะ ภาพที่สองก็เหมือนกัน ภาพนี้เป็นภาพต้นไม้ ต้นไม้ก็จะเป็นผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตก็คือสามารถสร้างอาหารได้เอง อ่านี่ลูกศรจะชี้ไปที่หนอนแสดงว่าหนอนกินใบไม้นะคะ หนอนกินใบไม้เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ต่อไปไก่กินหนอนเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองนะคะ สุดท้ายสุนัขจิ้งจอกกินไก่เป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมอ่ะต่อไป มาดูโครงสร้างของกลุ่มสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ ก็คือแบ่งออกเป็นสามพวกที่ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเป็นผู้ผลิต ผู้ผลิตก็คือได้แก่พืชสีเขียวอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือสามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง ต่อไปผู้บริโภค ผู้บริโภคนะคะ ก็คือไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ผู้บริโภคก็จะแบ่งออกเป็น ก็คือมีผู้บริโภคพืช เช่นพวกกระต่ายกวาง วัวช้างม้าวัวควายนะคะ แพะแกะอะไรต่างๆ ต่อไปผู้บริโภคสัตว์ เช่น เสือ งู สิงโต จระเข้ เหยี่ยว อะไรพวกนี้นะคะ สาม ผู้บริโภคทั้งพืชแล้วก็สัตว์ เช่นคน หมู ลิง สุนัข สี่ ผู้บริโภคซากพืช ซากสัตว์ ก็คือพวกอีแร้งนะคะ พวกนี้ก็จะกินซากศพนั่นเอง และสุดท้ายผู้บริโภคเศษอินทรีย์นะคะ ก็คือเช่น ไส้เดือนดินก็จะกินซากเน่าเปื่อยนะคะ ที่ผุพัง มาดูข้อที่สามก็คือผู้ย่อยสลาย ผู้ย่อยสลายนะคะ ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้ แต่จะได้รับอาหารโดยการสร้างเอนไซม์ออกมาย่อยนะคะ ก็คือมาย่อยสลายพวกซากของสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็ดูดซึมไปใช้เช่นพวกแบคทีเรียเห็ดรา ตามภาพเลยนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างของโซ่อาหาร เหมือนที่ครูเกริ่นไปตอนแรกเลยนะคะ ภาพนี้แครอท แครอทก็คือเป็นผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิต ต่อไปกระต่ายกินแครอทเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง ก็คือสุนัขจิ้งจอกเนี่ยจะกินกระต่าย ต่อไปสิงโต สิงโตกินสุนัขจิ้งจอกก็คือเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเอง มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จะได้ทำแบบฝึกหัดได้ถูกต้องภาพนี้ก็จะมีข้าวโพดเป็นผู้ผลิตนะคะต่อไปตั๊กแตนเนี่ยกินข้าวโพดเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งเห็นไหม มันคือตัวแรกที่ได้กินข้าวโพด ดังนั้นมันก็คือผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ต่อไปกบ กบเนี่ยกินตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง งูกินกบเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม สุดท้ายเหยี่ยวกินงูเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนั่นเองนะคะ อ่ามาดูหน้านี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมา ยกตัวอย่างให้ดูแค่ข้อเดียวนะคะ อ่าดูจากภาพเลย ในภาพของข้อหนึ่งก็จะมี พืช มีหนอน มีไก่ แล้วก็สุนัขป่านะคะ หรือว่าสุนัขจิ้งจอกนั่นเอง อ่าข้อหนึ่งข้อถามว่าผู้ผลิตคือ ผู้ผลิตของข้อนี้คืออะไรคะ อ่าตอบก็คือ พืชนั่นเอง หนึ่งจุดสอง ผู้บริโภคพืช คือ คืออะไรคะ บริโภคพืชข้อนี้ก็คือ หนอนนะคะอ่าหนอนหนอนมันกินพืช ข้อ หนึ่งจุดสาม ผู้บริโภคสัตว์ อ่าบริโภคสัตว์ก็จะมี ไก่กับ สุนัขป่าอ่าก็เขียนไปเลยไก่ สุนัขป่า ต่อไปข้อสุดท้าย หนึ่งจุดสี่ ข้อถามผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งอะไรคะ คำตอบก็คือ หนอนเพราะว่าไก่เนี่ยลำดับที่สองส่วนสุนัขป่าเป็นลำดับสุดท้ายดังนั้นตอบเลยว่า หนอนนะคะ ไม่ยาก ส่วน ที่เหลือข้อที่เหลือทำเองนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยว ฝึกทำไปพร้อมกับครูหนึ่งข้อนะคะ แล้วที่เหลือให้ทำลงในสมุดนะคะ อ่ะข้อหนึ่งครูให้มาแล้วมี หญ้า หนอน ตั๊กแตนแล้วก็นกอ่ะให้เราใส่ลูกศรไปเลย หนอนกินหญ้า ตั๊กแตนกินหนอน นกกินตั๊กแตนอ่ะแล้วก็ระบุด้วยหญ้าเป็น ผู้ผลิต หนอนเป็นผู้บริโภคลำดับที่เท่าไหร่คะ ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งตั๊กแตนเป็นผู้บริโภคลำดับที่สองแล้วก็นกเป็นผู้บริโภคลำดับ สุดท้ายอ่ะส่วน ข้อสองทำลงในสมุดนะคะ ต่อไปมาเรื่องสายใยอาหาร สายใยอาหารนะคะก็คือห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่นะคะ ที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือมีการกินกันอย่างไม่เป็นระเบียบนั่นเองอ่ะมาดูตัวอย่างของ สายใยอาหารนะคะ อ่าลบก่อนลบก่อน อ่ามาดูตัวอย่างหน้านี้นะคะ ของสายใยอาหารเห็นไหม ผู้ผลิตมีแค่ตัวเดียวก็คือต้นข้าว แล้วมาดูกันว่าสายใยอาหารเนี่ยจะมีกี่ห่วงโซ่ด้วยกันนะคะมาทำไปพร้อมกัน โซ่แรกเริ่มจาก ต้นข้าว ต้นข้าวให้จำไว้ว่าเวลาเขียนโซ่อาหารต้องเริ่มจากผู้ผลิตก่อนนะคะ ต้นข้าวต่อไปอะไรกินต้นข้าว ก็จะเป็นตั๊กแตน ต่อไปอะไรคะอะไรกินตั๊กแตน กบ อะไรกินกบ งูเขียว ต่อไปอะไรกินงูเขียว นกฮูก อ่ะอันนี้ได้แล้วหนึ่งโซ่นะคะ ต่อไปมาดูโซ่ที่สอง ต้นข้าวเหมือนเดิม อะไรกินต้นข้าว ก็จะเป็น หนู ต่อไปอะไรกินหนู ก็เป็นแมว มีอะไรกินแมวอีกไหมคะไม่มีแสดงว่าแมวเป็น ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของโซ่นี้แล้วนะคะ ต่อไปดูโซ่ที่สาม ต้นข้าวเหมือนเดิม ไปหนูเหมือนเดิม ต่อไปมาดูอะไรกินหนูอีก ก็จะเป็น งูเขียว เสร็จแล้วอะไรกินงูเขียวคะเหมือนข้อด้านบนเลยก็คือ นกฮูก ต่อไป โซ่ที่สี่นะคะโซ่ที่สี่ เหมือนเดิมต้นข้าว หนู ต่อไปอะไรกินหนูอีก ก็จะเป็น นกฮูกเลย อ่าไม่มีอะไรกินนกฮูกแล้วนกฮูกเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้าย อ่ามาดูอีก หนึ่งโซ่ นะคะ ต้นข้าวเหมือนเดิม หนู แล้วอันสุดท้ายตัวอะไรกินหนูคะ เสือ เห็นไหมคะสายอาหาร ก็คือการที่มีห่วงโซ่อาหารหลายๆห่วงโซ่นะคะที่มามีความสัมพันธ์กัน สำหรับเรื่องห่วงโซ่